โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เจมจะพาทุกๆคนไปดูโหมดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา เป็นโหมด BR Quad Buyback ก็จะเป็นโหมดการเล่นเหมือนกับ บี อาร์ ธรรมดานะครับ แต่แค่โหมดนี้ถ้าเรามีเงิน สี่พันห้าร้อย อยู่ในตัวเนี่ย เวลาตายเราสามารถเกิดใหม่ได้ทันที ถ้าใครมีตังค์ไม่พอก็จะตายไปเลยนะครับ แต่ถ้ามีเพื่อนอยู่ในทีมก็สามารถซื้อกลับมาเล่นได้เหมือนเดิม และ self เนี่ยก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่วงแรกเลยไม่ bug เหมือน patch ก่อนๆแล้วนะครับ เจมบอกก่อนเลยนะครับ โหมดนี้โคตรมัน เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตี้ที่เรายิงเนี่ยมันจะหมดตอนไหน พอมันตายปุ๊บมันก็เกิดใหม่ได้เลย และก็อุปกรณ์ที่โคตรสำคัญสำหรับโหมดนี้เลยนะฮะ ยู เอ วี โคตรมีประโยชน์ครับ โอเค เวลาเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
ล้อขวา
อ่าไงเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างรถตั้งนานแล้วไม่เหรอ
เพิ่งมาเมื่อกี้เลย
ข้างในมีอีก
มีพี่
หน้าผมหน้าผม
โดนตันโดนตัน ข้างหน้าเลยน่ะ
โอ้โหลูกซองไอ้สัส
My God ฟองถอยมา
ได้เลยพี่
เฮ้ยระวังระวัง
เหยียบเหยียบเข็มหอย
มึงนี่ก็
โทฟี่ไว้ในห้องนี้ว่ะ
ดำปิ๊ด
มีโทฟี่นะห้องนั้นน่ะแถวแถวรถเลยพี่ไหมอ่ะ
โอ้โหสองตัวลูกซองนะสองตัวซ้ายขวา
ถอยมาถอยมา
โอ้โหแม่งมารับพอดีไอ้ผู้หญิงชุดแดงไปไหนละ
เอ๊ะ
เฮ้ยโน่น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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เนี่ย เออผมเจอแล้วมันใส่เกราะอยู่อ่ะ
โอ้ยไกลๆแจม
ไกลสไนป์มันอยู่ไหนวะ
สไนสไนหลังคาหลังคา
มันพับแดงใช่ไหมพี่
ใช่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 
มาละ
ดาวครับ
ยุ่งไม่เข้าท่า
เออ
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ย
ใต้ตีนมีด้วยเหรอ
นี่ปะเนี่ย
ตัวผู้หญิงชุดแดงไปไหนละ
ไม่ใช่
หาไม่เจอเลย
ใต้ตีนพี่
มันเอาปืนทำไปหมดเลยอะดิ
นี่ไง เจอละ
ทั้งชุดเลย
เงินเยอะมากเลย
หมดจังวะ
โน่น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 มาเก็บของเก็บของ
เยอะ
ตรงไหนพี่
หลังคาหลังคาที่เดิมเลยไอตัวเดิมเลย
แต่
โอเคผมเจอแล้ว
ชอบใช่ไหมล่ะข้างบนน่ะ
สองจุดอ่ะมีเจอ
เกาะแตก
น็อก
สองจุด
ตัวหนึ่ง
น็อกน็อก เพื่อนมันเพื่อนมันอยู่นี่
เกาะแตกตัวหนึ่ง มีอีกตัวนะข้างบนอ่ะ
อู้
ใช่ไหม มาอีกตัวละ
โดดใหม่โดดใหม่ โอ้ยขาดนัดเดียวเองเสียดาย
ผมเก็บรถเอา มันมีเงินวะพี่ ตรงร้านค้าเลยพี่ซื้อยู
ไม่มีมันเพิ่งโหลดมา
วีได้ปะ
ที่ซื้อให้เลยอันนึงเปิดละเปิดละ
ไม่ต้องนะ โอเคพี่
ไม่ใช่หนังเลย
เรียบร้อย
อ้าวออกเกม
อ๋อออกเลยเหรอ
<laughs>
แบบนี้
ร้อนร้อน
แกจะไม่ได้ตัวฉัน
ก็ได้ แบบนี้ก็ได้เหรอ
แกได้แต่ตัวฉันแต่แกจะไม่ได้หัวใจของฉันไป
<laughs>
ลุย คนจีนว่ะมันไส้ด้วย เอ้ยไปค่ายเหลากันพี่
อืมใครเหรอ
ฝากบอกพวกประเทศมึงด้วยนะให้เลิกใช้
ทำไมใส่ใส่ขาเทียมทำไมวิ่งเร็วจัง
ขาเป็ดเนี่ยเจอมาละ ถือโล่ด้วยเฟี้ยวเกิน
เฮ้ยมีรถด้วย ไป
<laughs> ขามึงโผล่ ขาโผล่
แคมป์เลยเหรอวะ
ใช่แล้ว
แคมป์ไอ้นี่แน่เลยบันไดเฮ้ยเอ้า
ขึ้นมาได้ตายมันนะ
โดดแล้ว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 
โดดลงมาแล้ว
ไม่ทะลุเว้ย
ดาวตัวบนดาวตัวบนดาว
โอ้มาดูเหรอ เราไปดูตัวบนให้
ดาว
อ่าตัวบนกัดนิ้วตายไปแล้ว
เพื่อนมันอยู่ข้างบนนะพี่
บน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 นี้บนนี้บนนี้
คิดตังค์มันก่อน
ส่องลงมา
โอ้ยเฮียใครยิงโจ๊กมาวะไอ้สัส
น่าจะมันเลย
อืมก่อแตกเย้
เอ้ยสไนตรงไหนไม่รู้
ข้างบนมีสองตัว
น่าจะตึกหลัง
บนมาร์คส้มอ่ะมาร์คส้มมีสองตัวสไน
ตึกนี้ก็น่าจะมีนะเอ้า เนี่ย เมื่อกี้เหมือนโดนยิงที่นู้นเลย
ตึกก็มีนะพี่ตึกสูงอะมีอยู่ตัวหนึ่ง มันโดดมาหาเพื่อนกันพี่ โอ้ยเฮียเต็มเลยนี่หว่าโอ้โหไอ้สัตว์สามตัว
บนนี้ยังอยู่นะ
น็อกไปตัวหนึ่งสามตัวนะพี่สามหรือสี่ไม่รู้อะ มันดึงก็เสร็จแล้ว ผมกลับไปรถเอาก่อน
<laughs> อะไรวะนะ
มันอยู่ไหนพี่
มันโมเดลส่อง กำลังไปกำลังไป
พาเธอไหมมา
ใกล้ผมมี
เรียบร้อย ข้างบนข้างล่างพี่ ที่ไหนพี่
บันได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 
ผมดึงผมดึง มันใส่เกราะพี่
โอ้ข้างหลังพี่
ข้างบนใช่ไหม มีคน drop drop ขึ้นบนตึกนะ
ดรอปดรอปไปแล้วเกาะแตก
เฮ้ย
น็อกไว้ไว้ไว้
โอ้กดผิด
ชิ้นส่วนตัดชิ้นส่วน
จามี่จิมมี
แล้ว
่
ไปแล้ว
เออมีดราม่าดิมีดราม่าไอ้ชิ้นนี่ใครครับแม่งมาซ้ำผมศพผมเนี่ยมีดราม่าอีกโดนซ้ำศพร้องไห้
มีมีมีบนตึกบนตึกบนตึก สองสอง สองตัวที่เห็น
สามเหมือนจะครบตีมั้งพี่ตีน่ะติ๊กให้ติ๊กให้ผมหน่อย
เก็บปุ๊บหลุดเอาหายตกใจ
ยิงหัวนั้นหนึ่ง อุ้ยแม่นจัดเจโด
ชุบยังไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบตัวเองครับผมชุบเอง
ตายสองแล้วพี่ตายสองตัวตายสองตัว
หมดไหมตรงนั้น บ้านบ้านขาว
อ่ากำลังช้าผมกำลังช้าผมกันละ
ที่สูงก็จะได้ช่วยได้เออ สูงสูงไว้
ก่อแตก
อุ้ย เออเกาะแตก
โดนใหม่โดนใหม่ตัวหนึ่งโดนใหม่ตัวหนึ่งข้างบนข้างบน
โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียเอ้ยโดนแก๊สตดไอ้เฮีย มามาโดนลงไปข้างล่างละ
ตด
แก๊สตดไข่ไว้สัตว์โยนมา ข้างบนน็อกตัวหนึ่งอะพี่ซ้ำมันได้ไหม
ข้างล่างตายข้างล่างตาย
เหี้ยเออ
เนี่ยมันให้ดรอปได้อยู่เนี่ย
ทำเลยพี่เราต้องอันนี้ทำแต่แบบเอาให้รู้เฉยๆว่าวงจะไปจบไหนเราก็ยังไล่คิวต่อ
โอเค ขอบคุณแต่พี่กด ยู เอ วี ก่อนเผื่อมันลงมาอยู่แถวนี้
นั่นไง
มาพี่เลยพี่ไม่
โอ้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
shit
พี่จะตีเดิมนี่ว่า
หน้าผมหน้าผมตัวหนึ่งก่อแตกแล้วสวย
สวย
ดาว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 
โอ้
กดปุ๊บเจอปั๊บ
พี่ซื้อรถเราแล้วใช่ป่ะพี่
แม่งตกใจเหี้ย the fuck
พี่ซื้อรถเราจังพี่
เสือเสือ
เดี๋ยวเราโอเค สองโอมันแคมป์แล้วพี่ตรงเนี้ย ไม่ได้แล้วมันแคมป์แล้ว
ล้ม
เฮ้ยล้มว่ะแต่ตายให้เอาวดาว
ไปดีกว่า
บางทีเราข้ามเลยดีกว่าปะ
ตรงนั้นมีคนตรงปิงเขียวมีคน
ไป ไปจัด
ใช่พี่ สามตีเต็มอ่ะตีนี้ตีเต็ม ซื้อคัตเตอร์เลยพี่
โอ้ตีหนึ่งเลย
ได้ได้ เฮ้ย
อ้าว
สวย
สองตัวนี่หว่า
ไปซื้อเลยพี่พี่ซื้อเลย มันพี่ขึ้นไปไม่โดนยิงเหรอวะ
ข้างบน ข้างบนไม่มีนะ
อ้าวเหรอ
มันน่าจะโดดลงไปแล้วถ้าถ้างั้น
อ้าวเหรองั้นเล่น เล่นไงดีวะข้างบนสักสี่คน
เล่นตรงนี้ก่อนก็ได้
ข้างบนไม่มีข้างบนไม่มี
เลยก็ได้พี่
โล่งเลยตึกสูงก็ไม่มีไม่มีคน
โอเค
โอ้โหข้างล่าง
ใครดูเพื่อน
อ้าวซื้อข้างล่าง
ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยผม
ต่อแตกตัวนึง
ต้องเติมโอ้ยเหี้ย สวยพี่สวยสวย
ซ้ำไม่ตวงซ้ำได้ตวง
ชาร์จได้ไหมพี่ตึกข้างในอ่ะ
ไม่มีปืนใกล้เลย
โอ้ลูกซองไอ้สั้ตว์เจ็บแล้ว
โอ
ตายเลยตายเลย
ดึงผมได้ปะ
ได้ได้
ได้อยู่
ไอ้เหี้ยลูกซอง สวย
โดนใหม่สองตัวโดนใหม่สองตัวข้างหลัง โล่งๆเลยโล่งๆเลย
เออข้างหลังในในเมืองตรงนี้เราก็มีนะพี่ ในเมืองยังมีอยู่นะมักม่วง
ไหนหายไปแล้ว
โดน
อุ้ย
ผมมีชุบผมมีชุบ
ปูสโมกว่ะ
สไนบ้านคนไทยใช่ป่ะครับบ้านฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฝั่งนู้นครับ
ผมอยากได้เงินชุบตัวเองวะ
อ๋อ
พี่ทำมาครับผมได้ปะ
ครับ ขอ
ครับ
ผมขอสักห้าร้อย
ไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา มักม่วงมะม่วง ตรงไหนพี่
ตายเลยตัวนี้
สวย ผมขอเงินหน่อย อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ตายเลย
สวย สิ่งเยอะจังวะไอ้เหี้ย ไม่ต้องแบ่งอ๋อ ซื้อซิลไว้ไว้
คือของ
เหลือเหลือเหลือเออเดี๋ยวซื้อคัตเตอร์
เหลือตั้งสี่สามทีมอะพี่
เอ้ยเหลือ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 สามพันสี่
ไม่ไม่ดูใช้แล้ว ยู เอ วี ก็ได้พี่มันเหมือนเหมือนจะมีคนใช้โค้ดมั้ง
บ้านนู้นยังอยู่เหรอ
โอ้โค้ดกันหมดละ
มันจะลงด้านข้าง
เดี๋ยวใต้สะพานมีอันเนี่ย
ผมเสียวไอ้ใต้สะพานอะที่โดดใหม่อะ
สามทีมไม่มีพี่มีอยู่แล้วใต้สะพาน
มันจะเห็น
ไอ้ใต้ลงตึกนี้มีตึกนี้มี สวยแล้ววงเราสวยแล้ว
อ้าวสวยดิ
แต่ระวังซ้ายมันล้อมานะพี่ พี่ถามต้อง ไงดีวะ
ซ้ายอยู่
อ๋อโอเคพี่
ไอ้ตัวใต้สะพานไม่รู้อยู่ได้ปะเนี่ยได้มั้ง
เนี่ยตรงเนี้ยมันมันแอะมันอัดกันได้ <laughs> ตรงเนี้ย สองตีตรงนี้หนึ่ง หรือแปดคนเองวะสองสอง
หัวแตกไปสิมึงพี่เหรอ
สี่ตี้มีเศษไงเศษ เศษหมดเลยไม่เต็มตี้
เรื่องข้างหลังนี่ละ โดดแล้วโดดแล้วเนาะ อ่าเรียบร้อยทีมไว้ นี่นี่นี่ ใต้สะพานเนี่ยพวกนั้น
ก่อแตกดาวไว้หนึ่งตัว
อีตา
ไว้ เหลือเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว
ฟินิชทิม
รอเลยพี่รอ เลย
Where the rest of you?
ข้างใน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 ข้างหลัง
ข้างหลัง
เรียบร้อย แชมป์ สามวันนี้
สามหรือสี่
เฮ้ย บักว่ะ
สามหรือสี่เว้ยเนี่ยพี่ มันเนี่ย
ตาจะบอด มองไม่เห็น
เนี่ยไอตัวใต้สะพานไม่มาคนเดียวจริงๆด้วยวะ สะพานในโรงพยาบาลนะพี่ ชื่อแม่งมาชื่อคนเดียวเลย เพื่อนทิ้งมั้ง
โอ้คูณสาม เดี๋ยวนี้เนื้อคูณสาม
ถ้ามัน nerf คูณสามมันก็ต้อง nerf คูณสามอันอื่นด้วยไม่งั้นคนก็เปลี่ยนไปใช้อันอื่นดี